ข้อผิดพลาดที่ทำให้คุณตกม้าตายและปิดการขายไม่ได้ค่ะ ข้อผิดพลาดที่หนึ่งเลยก็คือ คุณไม่สามารถอธิบายให้คนเขาเข้าใจและมองเห็นภาพที่คุณต้องการสื่อสารได้หลายๆคนนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ค่ะ แต่ไม่สามารถที่จะสื่อสารให้ลูกค้าหรือตัวแทนเข้าใจในสิ่งที่คุณต้องการให้เขาเข้าใจ ดังนั้นถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นเจ้าของแบรนด์ เป็นแม่ทัพ upline ใหญ่นะคะ คุณจำเป็นมากๆเลยที่ต้องเรียนรู้ฝึกทักษะเรื่องของการพูด คุณพูดยังไงก็ได้ให้คนเขาเข้าใจเหมือนที่เขาบอกนะคะว่าหลักของการพูดก็คือ step แรกคือพูดให้รู้เรื่องก่อน พอพูดให้รู้เรื่องเสร็จคุณต้องพูดให้คนเขาเข้าใจ พอพูดให้คนเข้าใจได้เสร็จคุณจะต้องพูดให้เขาอินกับคุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพูดถึง step ที่3ทำให้คนอินกับคุณได้ คุณจะปิดการขายได้ง่ายขึ้นค่ะ และข้อที่2นะคะที่ทำให้คุณตกม้าตายปิดการขายไม่ได้คือ คุณเป็นนักพูดอย่างเดียว คุณไม่ได้เป็นนักฟังที่ดี วันนี้การที่เราจะปิดการขายเขาได้ เราจะต้องรู้จักเขา เขาในที่นี้หมายถึงลูกค้า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่รู้จักลูกค้า คุณไม่รู้ว่าลูกค้าของคุณมีปัญหาอะไร คุณไม่มีทางที่จะสื่อสารหรือปิดการขายได้เลย เพราะว่าคุณไม่รู้จะเอาสินค้าของคุณเนี่ยแหละค่ะ ไปแก้ปัญหาหรือไปตอบโจทย์อะไรให้กับเขา ดังนั้นถ้าหากว่าคุณอยากจะเป็นนักขายที่ปิดการขายได้แบบที่ไม่ตกม้าตายคือ คุณต้องทำความรู้จักกับลูกค้าให้ได้ค่ะ และข้อที่3นะคะ ถ้าอยากจะปิดการขายได้แบบง่าย ๆ เลยก็คือหญิงแนะนำว่าให้คุณฝึกการพูดหน้ากล้องและก็ออกมาสร้างตัวตนค่ะ เพราะวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ง่ายและลงทุนต่ำที่สุด ถ้าคุณทำได้การันตีได้เลยค่ะว่า คุณจะปิดการขายได้ง่ายแบบปอกกล้วยเข้าปากเลยนะคะ ถ้าใครที่อยากจะเรียนรู้วิธีการปิดการขายการตอบ inbox ก็สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามกับพี่หญิงได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ